โอ้โหทำไมเราไปแล้วเราไม่ได้เจออากาศแบบนี้ก็ไม่รู้นะ
ทำไมอ่ะ
กลับมาจากเชียงรายไม่ได้เจออากาศหนาวเย็นคือตอนนี้ที่
ไม่คุณไปเชียงรายเมื่อไหร่
ไปเชียงเอาก็ไปเชียงรายไปสวนส้มไง
โอ้มันก็นานแล้วนะ
ไม่ก็เดือนที่ต้นเดือนธันวา
เออ
มันก็ช่วงฤดูหนาวนี้แหละ
เออตอน
แต่จะรายงานให้ทราบว่าดอยอินทนนท์น่ะพี่กำภู
เออ
ไปดูค่ะจังหวัดเชียงใหม่นะอำเภอจอมทองดูนักท่องเที่ยวเขาถ่ายรูปเหมยขาบ
อืม
อุณหภูมินะ2องศาเซลเซียส
โอ้โหหนาวสะท้าน
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนว่างั้นนะทำลายสถิติ
ขนาด ขนาดใส่ถุงมือเลยอ่ะคิดดูแล้วกัน
ใช่เพราะว่าถ้าไปวัดอุณหภูมิยอดหญ้าเนี่ยติดลบนะคะลบ 6.1 ลบนะคุณผู้ชมคะลบ 6.1 องศา
เออ อื ม คือถ้าไปช่วงนี้ก็ต้องใส่กันหนาวไปนะฮะ
ค่ะเย็นสุดขั้วเลยค่ะ
เนาะ นั่นน่ะแต่ละท่านก็ต้องใส่หมวกไหมพรมด้วยนะ
เป็นน้ำค้างแข็งอ่ะ
มันเย็นหูเย็นโอ้โห
ค่ะ มันไปหมดแล้วค่ะ
อืม
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าตามหลังคารถยนต์ของนักท่องเที่ยวที่จอดไว้กลางแจ้งเนี่ยมีน้ำค้างเกาะตามยอดหญ้าขาวโพลน นักท่องเที่ยวตื่นเต้นมากเลยอุ๊ยมันเหมือนไปต่างประเทศเลยนี่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นเกล็ดน้ำแข็งอย่างนี้เลยนะคะ นี่บนหลังคารถ มีเกล็ดน้ำแข็ง โอ้ก็ถ่ายรูปเอาไว้นะคะเก็บเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งนะ2569นะคะก็มีเหมยขาบเกิดขึ้นที่ดอยอินทนนท์ค่ะลบ
อื ม ครับ
6.1 องศาเซลเซียส
อืม
ส่วนที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานหลักกิโลเมตรที่42อุณหภูมิ4องศาเซลเซียสค่ะแน่นอนค่ะอากาศอย่างนี้นักท่องเที่ยวแน่นเพื่อไปรอชมแสงแรกของวันใหม่นะคะแต่ละคนจัดเต็มหลายเรื่องเสื้อกันหนาวแล้วก็ไม่ลืมที่จะพกเครื่องดื่มร้อนๆเอาไว้แก้หนาวด้วย
อืม
เมื่อวานนี้นักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสมากถึง 6,477 คนนี่เขานับด้วยนะ
โอ้
เป็นคนไทย 3,690 แล้วก็เป็นต่างชาติ
ครับ
1,944 แต่ละคนนี่ห่อตัวขึ้นไปเลยค่ะ
อืม อื
นี่นะคะ
มก็ หนาวเย็นได้สะใจเลยนะฮะ
และอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวหนาแน่นไม่แพ้กันคือโครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีดอยอินทนนท์
อืม อันนี้เขาเรียกรองเท้านารีใช่ไหม
ดอกอันนี้ดอกพญาเสือโคร่งค่ะ
อ๋อพญาเสือโคร่ง
บานเต็มที่สีชมพูทั้งหุบเขา
อืม
นักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวชมแล้วก็ถ่ายภาพกันท่ามกลางลมหนาวอุณหภูมิเฉลี่ย 3-8 องศาเซลเซียสหรือเลขตัวเดียวเนี่ยคนไทยเรานี่ถือว่าหนาวจัดๆมากเลยนะคะ
อืม ดอกพญาเสือโคร่งกำลังสวยเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็
สวยนะคะ ค่ะ
แม่ซากุระเมืองไทยก็เบ่งบานนะครับแบบนี้
ค่ะ ก็ย้ำนะคะวันนี้นี่วันที่6นะคะ
ครับ
เขาจะหนาวไปแบบนี้จนถึงวันที่10ค่ะโดยประเทศไทยตอนบนนะคะอากาศจะเย็นลงแล้วก็มีลมแรงด้วย
ถึงวันที่ 10 อ่า
อุณหภูมิอยู่ที่ 5-7 องศาเซลเซียสนะคะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อันเนี้ยก็ 5-7 องศานะคะ
อืม
ภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิจะลดลง 2-5 องศาเซลเซียสนะคะเพราะว่ามีความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงเนี่ยนะคะอีกระลอกหนึ่งลงมาจากจีนค่ะก็แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้ก็หนาวไปจนถึงวันที่ 10 มกราคมนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ ภาคเหนือหนาวถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับปกติครับหนาวเหนือเนี่ยปกติครับ แต่ภาคใต้หนาวเนี่ยผมว่าไม่ปกตินะ
ภาคใต้ไม่หนาวค่ะพี่
หนาวครับ
จะหนาวได้ยังไงอะ
ไปดูที่ยะลาครับ ยะลามีหนาวครับ ที่นี่คือสวนหมื่นบุปผาครับ อยู่ที่หมู่บ้านปิยมิตร2อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ซึ่งก็เป็นโครงการตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ สวนแห่งนี้เนี่ยอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ800 เมตรครับก็เลย มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี
อืม
แล้วก็ระบบน้ำเพียงพอครับเหมาะกับการปลูกไม้เมืองหนาวเฉยเลยครับ
อืม
นี่ถ้าไม่บอกก่อนคนก็จะนึกว่าเอ๊ะนี่อยู่ทางเชียงรายหรือว่าอยู่ทาง เนี่ยมาเชียงใหม่หรือเปล่า เปล่าละครับ อยู่ที่ยะลาครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเกษตรแล้วก็พฤกษศาสตร์นะครับมีดอกไม้ประมาณ140ชนิด
ค่ะ
40,000 ต้นครับ
อือหือ
ก็เบญจมาศมีกุหลาบมีพีคอกเยอบีราลิลลี่นะครับโอ้นอกจากนั้นเขาก็มีการปลูกผักปลูกไม้ผล มีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาเป็นศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนในอำเภอเบตงไปด้วย
อืม ค่ะ
โอ้เรายังไม่ได้ไปที่นี่เนาะคุณรัชนีเนาะ
อย่างค่ะเราไปกินปลาเนนปลาเนนน้ำไหลนะคะ
นะครับ ที่นี่นะฮะเขายังมีที่พักแรมค้างคืนด้วยนะครับ
อืม
สามารถไปสัมผัสหมอกยามเช้ามีหมอกด้วยนะ
อืม
อากาศก็เย็นสบาย ธรรมชาติก็สวยงามมีอาหารพื้นถิ่นให้บริการมีร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพร มีนวดเพื่อสุขภาพมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแล้วครับแล้วก็มีบริการรถรางสำหรับนักท่องเที่ยวชมสวนแบบทั่วถึงด้วย สวนหมื่นแบบบุปผาเบตงครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวที่ชอบธรรมชาติเนี่ยเขา นะครับจะต้องแวะไปนะฮะแล้วก็
หมื่นบุปผาอืม
ชุมชนเหมือนกับเขามีส่วนร่วมในการช่วยดูแลด้วยธรรมชาติสวยงามจริงนะฮะ
อื ม อืมอืมอืม
ไม่น่าเชื่อนะอันนี้ทางใต้ก็มีอากาศหนาวเย็นเดี๋ยวไปฟังดูนะครับ
ค่ะ อืม
บานตลอดทั้งปีครับ โดยเฉพาะช่วงนี้อากาศเย็นมากครับ กลางวันอยู่ที่ประมาณ 22 องศาบวกลบครับ กลางคืนอยู่ที่ 17-11 องศานะครับ อากาศเย็นสบายเลยครับ ดอกไม้มี 140 ชนิดมากกว่า 40,000 ต้นนะครับ ช่วงนี้ ดอกไม้เมืองหนาว เช่นพิทูเนีย แล้วก็จิปโซฟิลล่า แล้วก็ดอกคริสต์มาสต่างๆ แล้วก็เต็มเลยครับ เต็มสวนนะครับ ขอให้เชิญชวนทุกคน มาสัมผัสบรรยากาศ อากาศเย็นทั้งปีของสวนหมื่นบุปผานะครับ
สวนหมื่นบุปผา
ตั้งชื่อก็เพราะๆนะ
ค่ะบุปผาแปลว่าดอกไม้
สวนหมื่นบุปผาเขามีต้นดอกไม้ดอกประมาณ 40,000 ต้น
ค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อว่าหมื่นบุปผา
นะคะ
สวยงามสวยงาม
แหม ถ้าสัก 200-300 กิโลเมตรเนี่ยจะไปทุกสัปดาห์เลยนะ
นี่ เบตงเบตง นี่แหละครับต้องหาวิธีการว่าทำยังไงให้เครื่องบินเนี่ยนะครับสามารถบินลงเบตงได้ง่ายๆสะดวกสะดวก
หาวิธีการคุณจะไปหาวิธีการได้ยังไงคุณไม่ใช่เจ้าของสายการบิน
กระทรวงคมนาคมไง
อ๋อ
กระทรวงคมนาคมไง
คุณคิดว่ายังไงอ่ะท่านคิดว่ายังไงคะ
เขาบอกว่า รันเวย์ มันสั้นเกินไป
มันสั้น มันสั้นทำให้เครื่องบินใหญ่ลงไม่ได้
เครื่องบินใหญ่ๆลงลำบากเห็นไหม
ทำให้ต้องบิน
ก็ต้องหาวิธีการทำให้มันยาวขึ้นหรือยังไงก็ไม่ทราบใช่ไหมฮะ
ไม่คุ้ม อ๋อ
มันอีกนิดเดียวอ่ะใช่ไหมล่ะ
อ
พอื
ม
เครื่องบินเล็กไปมันก็แพงพอแพงเสร็จคนก็บอกว่าหู
ต้นทุนสูงจัง
ต้นมันก็ไม่คุ้มอีกมันก็เลยไม่เกิดนะ
อ๋อ
มันก็น่าเสียดายตรงนี้แหละนะเบตง
แต่เบตงเนี่ย
แต่ความจริงเบตงก็นักท่องเที่ยวเยอะอยู่แล้วนะ
เยอะเยอะอยู่แล้วจากมาเลเซียเนี่ยเข้ามามาก
ชาวต่างชาติก็เยอะมากเลย ตั้งแต่เกิดมาผมเพิ่งเคยไปครั้งเดียวอ่ะ นะครับตอนนั้นเราไปเดือนอะไรนะคุณรัชนี
ช่วงทุเรียนออก
หน้าทุเรียน
กำลังจะวายละทุเรียนกำลังจะหมด
หน้าทุเรียน
จำได้ว่าแวะกินทุเรียนระหว่างทางไปตลอดเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นเราเพิ่งไปครั้งเดียวแล้วด้วยความที่มันเดินทางไกลใช่ไหม
ก็ยังไม่ได้ไปอีกเลยเนาะ
เราก็มีเวลาสั้นมากที่อยู่ที่นั่นแล้วต้องเดินทางกลับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สวนหมื่นบุปผาก็ยังไม่ได้ไปยนเลย
อะไรนะไอเยเวงก็ยังไม่ได้ไปเลยไปอีกค่ะไปอีกค่ะไปอีกนะคะ
อย่าง เวลาไม่พอ ใช่ไหมล่ะถ้ามันมีเครื่องบินปื๊ดไปปื๊ดมาปื๊ดไปมันก็จะทำให้เวลาเราพอ
นี่แฟนๆรายการที่เบตงเยอะมากนะ
ใช่ไหมล่ะ ครับ
คุณกำภูไปเดินถนนคนเดินแล้วไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแค่พูดมาแอะเดียวอ่ะคุณลองพูดสิแอะเดียวอ่ะ
ใช่ แค่เนี้ย
คุณยายจำได้
ยายจำได้
มันพูดให้ยาวกว่านี้ไม่ได้เหรอคะ
เนี่ย
คุณยายจำได้เลยค่ะโผล่หน้าออกมาหลังบ้านกำภูมาเหรอ
ครับ
คือเขาจำเสียงคุณได้แค่แอะเดียวอ่ะ
ครับ ยายกำลังแปรงฟันอยู่พอผมพูดเอ๊ะ
<laughs> ถุย
พ่ นเลยทุย
ใส่เลย
กำภูมาเหรอ
ไม่ให้น้ำลายนะคะยาสีฟัน
ครับ ยาสีฟันนี่ครับ
แบ่งกำภูว่างั้น
แหมเกือบเต็มหน้าผมเลย
น่ารักมากเลยนะคะ
ครับ
พาไปกำแพงเพชรมีคนคนหนึ่งเขาหลงไหลเรื่องของไก่มากเลยนะ เขาเอาไก่ป่ามาผสมพันธุ์กับไก่แจ้พี่กำภู
ไก่ป่าผสมพันธุ์กับไก่แจ้เดี๋ยวนะ
มันจะออกมาเป็นไก่อะไรอ่ะ
โอ้ไก่ป่าผสมพันธุ์ไก่แจ้
แล้วมันก็ผสมพันธุ์กันได้ด้วยนะ
เหรอ
แล้วออกมาไปดูค่ะว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะนี่ค่ะพี่ชะเลนะคะพี่ชะเลอายุ34ค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรอยู่ตำบลหนองปลิงแกก็หลงไหลในความสวยงาม
ไม่น่าเชื่อนะ โอ้สีสันสวยมากเลยอะ
ใช่ค่ะ
นี่
แล้วแกเพาะพันธุ์ไก่ป่าลูกผสมกับไก่แจ้จนปัจจุบันแกมีเป็นร้อยตัวพี่รู้สึกว่ามันยาวกว่าไก่แจ้เนาะแต่สีหรือหางของเขาอะ
สีเหมือนไก่แจ้แหละ
เหมือนไก่แจ้แต่ตัวมันจะยาวและใหญ่กว่าไก่แจ้นะคะ
ไก่จะแอ้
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 พี่ชเลบอกว่าจุดเริ่มต้นนะคะ ชอบส่วนตัวก่อน ก็อยู่ในกลุ่มนักเล่นไก่ว่างั้นนะคะเพราะว่าเขาจะไปขันแข่งกัน
วันนี้ตัวมันยาวขึ้นเห็นไหม
ยาวเห็นไหมตัวใช่
แล้วก็สูงขึ้นหน่อยนึง
ใช่ใช่ไก่แจ้จะเตี้ย
ถ้าไก่แจ้เนี่ยนะครับเขาจะโหลดเตี้ยมาก
ไม่รู้อู่ไหนนะโอโหลด
นะครับ จนแบบ เขาจะโหลดเตี้ยจนกระทั่งแบบ ท้องอ่ะบางทีเขาลากดินอ่ะ
จะติดดินใช่ไหม เนี่ยค่ะแกก็บอกว่าเวลาเอาไปแข่งขันเนี่ยเขาจะขันแบบนับดอกกันนะนับจำนวนครั้งอ่ะ
นับจำนวนของลูกคอแหละ
เขาเรียกว่านับดอกนะคะแล้วก็ใครขันเสียงเพราะเสียงใสเสียงแข็งมีลูกคออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะชนะ
อืม
ทีนี้ไก่เนี่ยแกเลี้ยงมาเนี่ยนะคะแกก็ลองผสมพันธุ์กันแล้วก็ใส่ใจดูพฤติกรรมของมันเป็น 10 ปีแล้วค่ะปรากฏว่าไก่ป่าที่นี่เนี่ยจะเป็นพันธุ์หูขาวแล้วก็มีอีกพันธุ์หนึ่งคือหูแดง
อืม อืม
โดยเทคนิคคือผสมให้ได้แม่ไก่ที่มีเลือดไก่ป่าสูงก่อนนะคะ
อืม
ก็ประมาณสัก 75% แล้วก็ไปผสมกับพ่อพันธุ์ไก่ป่า 100% จะทำให้ได้ลูกผสมเลือดสูง
เก่งจัง
ไก่จะแข็งแรงและเป็นที่ต้องการของตลาดคือสวย
อืม อืม
ทรงสวยสีสันสวย
อื
ตามแบบฉบับไก่ป่าขันไพเราะแต่มีความเชื่องช้าเขาเรียกว่าไม่ใช่เชื่องอะเชื่องอะ
ม อืม โห แต่ขนเขางามจริง
คุ้นคน คือไก่ป่าเขาจะไม่คุ้นคนใช่ไหม
เออ
แต่พอผสมแล้วเขามีความเชื่อง ลดความเขาเรียกว่าความเป็นไก่ป่าลงไป
อืม นี่ สวยทุกตัว สวยทุกตัวครับ
เพราะฉะนั้นเขาเลี้ยงง่ายค่ะคนที่จะว่านั่นกิ่งเล็กๆก็บินได้
โอ้ อันนี้บินสูงๆนี่คือไก่ป่า
ไก่ป่าค่ะ
เออ
ไก่แจ้ไม่ได้เนาะไก่แจ้ไม่น่าจะทรงตัวได้
เออ
ตอนนี้ก็มีเป็นร้อยตัวแล้วนะคะก็เริ่มมีคนสนใจติดต่อเข้ามา
ครับ อื
แกก็ขายถ้าเป็นตัวผู้ตัวเล็กๆ
ม
5-6 เดือนเนี่ยแกขายตัวละ300ถึง 3,500 แล้วแต่นะแล้วแต่ความสวยแล้วก็อายุด้วยนะคะ
ครับ เออ อื
เคยขายได้แพงสุดเนี่ย
ม
5,500 ต่อตัวใช่
เหรอ ตัวหนึ่งเนี่ยนะ
ตัวเดียวเนี่ย
โอ้
การผสมพันธุ์นะคะขยายพันธุ์แม่ไก่1ตัวจะออกไข่ปีละ2ครั้งครั้งหนึ่ง 5-8 ฟองค่ะแล้วก็ฟักประมาณ
อืม
28-32 วันอัตราการรอดอยู่ที่
ครับ
60% นะคะใครที่สนใจก็ลองโทรสอบถามพี่เขาดูนะเขาบอกว่ามันก็เป็นเส้นทางในการทำเงิน
อ๋อ ครับ ก็แนวไก่สวยงามเนาะ
ไก่สวยงามและขัน
นะครับ
แข่งขันได้
เอาไปแข่งเรื่องความสวยความงามแล้วก็ขันแข่งก็คือแข่งขันนั่นเองนะครับ
ดูไข่เขา ค่ะนะคะ
ไปแข่งขัน
ค่ะไปฟัง
ก็คือเอาไปขันแข่งกัน
ค่ะถูกค่ะไปฟังดูนะคะ
ครับ
ดูหน้าตาดูสีสัน อย่างไก่นะครับ หน้าตาดีสีสันสดใสไหมอย่างฟอร์มเป็นไก่ป่าดีไหมครับ เพราะว่าไก่พวกเนี้ย สีจะสด เพราะเขาจะดูกันที่สีหุ่นดีเสียงขันดี ครับ
อย่างนี้ก็คือสีสด
ครับผมสีสดใสหุ่นสีออกไปทางไก่ป่าเยอะมาก
ถ้าราคาเท่าไหร่
ถ้าราคาตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แล้วผมก็ขายอยู่ที่ประมาณ 1,500
แต่ถ้ารุ่น
รุ่นก็ประมาณ 800-900 1,000 1,200 อะไรก็มีครับ อยู่ที่ความสมบูรณ์ของตัวไก่
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเขาดูนะ
เดี๋ยวเอาไหม
ในเรื่องเนี้ย
เดี๋ยว
ได้ยินไหม
โอ้
เสียงเล็กๆ
เล็กๆสั้นๆเนาะ เล็กสั้นขยันขันนะฮะ
อ่ะเอิกมีเอิก
โอ้
เพราะไหมล่ะพี่ว่า
ก็ขัน
อ่ะ แปลกอยู่นะมันก็ไม่เหมือนไก่ชนที่ขันแบบแสบแก้วหูอ่ะไก่ชนอ่ะ
ครับ อย่ามาว่าไก่ชนทำไมไก่ชนมีปัญหามันไม่ได้แสบแก้วหูหรอกคุณรัชนี แต่ไก่ชนเขาจะขันแบบยาวหน่อย
เออ
ตามภาษานักสู้
มันตื่นอ่ะขัน
เอกเอเอ เขาจะมีแบบลากเสียงลง อันนี้มัน หักดิบนิดนึงเอกเอเอกเนี่ย ครับ
<laughs> เรียนว่าอย่างเงี้ยเพราะและเสียงเขาตะมุตะมิดีน่ารัก อืม
ก็แล้วแต่
ค่ะ
เพราะว่าแล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบอันนี้มันก็แล้วแต่เลยนะครับไก่สวยงามเนาะ
ค่ะ อืม
แกน่าจะผสมกับไก่ชนดูบ้างเนาะ
โอ
เอาไก่ป่าผสมกับไก่ชน
้ พี่มันไก่ชน
จะเป็นยังไงไม่ทราบ
มันจะ ตีกันอย่างเดียวอ่ะไก่ชนอ่ะ เออ
ใช่
เนาะสัญชาตญาณ
ครับ